คือตอนนี้ตัวแปรสำคัญของการเมืองไทยขึ้นอยู่กับพรรคประชาชนเลยครับว่าท่าทีของเขาจุดยืนของเขาตกลงจะโหวตเลือกแคนดิเดตนายกของพรรคไหนแคนดิเดตนายกของพรรคนั้นก็จะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยทันทีนะครับคุณไอติมพริษฐ์เนี่ยก็ออกมาจากห้องประชุมครับและมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนื่องจากมีตัวแทนของพรรคเพื่อไทยออกมาระบุว่าหากพรรคประชาชนไม่สามารถตัดสินใจเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งได้อาจจะมีการยุบสภาจึงต้องการย้ำว่าความจริงแล้วพรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องรอให้พรรคประชาชนตัดสินใจก็สามารถดำเนินการยุบสภาได้คุณไอติมพริษฐ์บอกต่อนะครับว่าตอนนี้ยังคงมีการประชุมกันอยู่นั่นคือช่วงประมาณ 3 โมงเศษๆที่ผ่านมาครับคิดว่าคงใช้เวลาสักพักมีความเห็นค่อนข้างหลากหลายนะครับอันนี้ขีดเส้นใต้ตัวโตๆเอาไว้ก่อนแต่ที่แวบมาคุยกับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนเผอิญว่าเห็นมีข่าวที่มีตัวแทนพรรคเพื่อไทยให้ความเห็นเอาไว้ว่าหากสมมุติพรรคประชาชนไม่สามารถตัดสินใจเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งได้อาจจะมีการดำเนินการยุบสภาจึงอยากให้ความเห็นว่าความจริงพรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องรอให้พรรคประชาชนตัดสินใจก็สามารถดำเนินการยุบสภาได้โดยขอย้ำจุดยืนของพรรคประชาชนอีกรอบประการแรกตั้งแต่วันที่มีคลิปเสียงระหว่างคุณแพทองธารกับฮุนเซนทางพรรคประชาชนเรียกร้องมาตั้งแต่วันนั้นว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศคือการยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยเร็วมีรัฐบาลใหม่ที่มีความชอบธรรมทางการเมืองมีเสถียรภาพและศักยภาพในการแก้ไขปัญหาของประเทศได้ตั้งแต่วันนั้นเราเรียกร้องให้ยุบสภามาโดยตลอดเพียงแต่ว่าผู้มีอำนาจณเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นคุณแพทองธารก็หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือว่าคุณภูมิธรรมหลังคุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ตอบสนองต่อข้อเรียกร้องดังกล่าวและไม่ได้ดำเนินการยุบสภาโฆษกพรรคประชาชนบอกด้วยประการที่2มาถึงวันนี้เรายืนยันว่าในฐานะรักษาการนายกอำนาจในการยุบสภาอยู่ที่คุณภูมิธรรมและพรรคเพื่อไทยหากต้องการยุบสภาดำเนินการได้เลยไม่จำเป็นต้องรอพรรคประชาชนตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งประการสุดท้ายย้ำกับพี่น้องประชาชนเหตุผลที่ทำให้เราต้องมาประชุมด้วยความหนักใจเวลานี้เพราะก่อนหน้านี้จนถึงวันนี้ยังไม่มีการยุบสภาเราก็ต้องมองว่าเราจะสามารถใช้เสียง140กว่าเสียงของเราในสภาอย่างไรเพื่อเลือกนายกที่จะไปยุบสภา คุณพริษฐ์ก็ย้ำเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องการเลือกใครแทนที่การยุบสภาเราต้องการคนไปยุบสภาหากไม่มีการยุบสภาเกิดขึ้นจนถึงวันที่มีการเลือกนายกคนใหม่นี่เป็นจุดยืนของพรรคประชาชนที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนผ่านสื่อด้วย แล้ว